สี่วันเกิดอชีวิตพอลิกรับทรัพย์เฮก้อนโตวันเกิดอดวงงบคู่งอในรอบสิบปีเตรียอมรับโชคใหญ่ชีวิตต่อดีขึ้นวันศุกร์ไกคุณจะได้พบกับผู้ใหญ่ใจดีอาจเป็นเจ้านายในที่ทำงานหรือเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่เข้ามาสนับบทสนุน ให้แนวทางที่ดีในอาชีพและการงานของคุณมีโอกาสจะได้รับโคอาวดีจากการลงนามว่าใจอ้างจะเกิดได้ความสำเร็จในการใช้อาหรือการขยขออายกับชาวต่างชาติแถมท่านยังมีเกณฑ์ได้โอชอคลาบจากการเอสี่ยงอโอชอขหากเจอคเนกอา ยลอตเตอรี่เผอมะสูงมาเรกอายอแล้วยื่นลอตเตอรี่ใบสุดท้ายให้รับไว้อเยปฏิเสธดอวอเองท่านมีเกณฑ์สูงจะถูกรางวัลหลักแสนถึงหลักล้านเอาหงินั้นไปตั้งตัวปลดไหนี้ปลดสินมีหงินะซื้อรถมีหงินปลูกะโบณหลังใหญ่คอนอบครัวมีความเป็นนอยู่ที่ดีไม่ลำโบก็อีกต่อไปวันอังคารอาชเตียขอองค์คุณนั้นจะดีกว่าวันอื่นหน่อยยอเพราะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยนับสนุนรวมถึงมีสิ่งสรรกฎสิทศก็คอยช่วยเหลืออยู่เหมือนกัน และสิ่งที่ขาอาดเม่ได้เลยนั้นคือความพยายามในการในการทำความดีตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองมีโอกาสจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยและทำงานกับคนต่างถิ่นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมีแววได้มีณหลักล้านปลดไหนี้ปลดสินและมีทรัพย์เอสินร่ำเร่วย่อยอานะแล้วดีแอชอไรเก็บไว้นะเป็นกุศลเผื่อเพื่อนที่เกิดวันเดียวกับท่านราศีเดียวกับท่านจะได้เออานะไปด้วยขอให้ท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีในชีวิตต่อโอชอ ลาภมากมายด้วยเทินสาธุคนเกิดวันเสียมีเกณฑ์ที่ดีในการจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานมีเอเงินเดือนเพิ่มขึ้นแผนชีวิตที่วางเอาไว้ก็จะประสบผลสำเร็จและสิ่งสรรกฎสิทศจะคอ โยคุ้มครองช่วยเหลือทำบุญโบอังทำทานโบอังจะได้มีอามีเยอะขึ้นเก็บชอคดวงชาตเอาไว้ขอให้พ้นเครียดเจอความสุขหนีณทองในชีวิตสาธุวันพฤหัสบดีการงานก้าวหน้าไปเรื่อยยอทำให้มีหนีนอใช้เยอะขึ้นทรัพย์ เทศสินเยอะขึ้นร่ำเร่วยชีวิตดีมีความสุขหากเจอคนขออายลคูแอตเตอรี่มาเรกอาใกล้ห้างสายรบสินใช้อาให้ลองหยิบสุ่มมาสักใบดอวอเองท่านมีเกณฑ์สูงจะถูกรางวัลหลักแสนมีหนีนะอาไปใช้หอนี้ใช้สินชีวิตต่อไม่ต้องติดเค อ้างใครอีกแถมมีหนีในเหลือเก็บก้อนโตและดอวงชาตาต่านยังมีเกณฑ์ที่ดีที่วงชัดอนุโนดวงอให้มีทรัพย์เทมีมรดกมีโบอ่านมีรถพ้นเครียหมดเรื่องอไงไม่ดีมีแต่โอชอคดีวิ่งเข้ามาในชีวิตรัว ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมของท่านที่เกิดอในวันพฤหัสบดีจะได้โอชอคลาบอเย่อังแน่นอนให้เก็บวองวันนี้ไว้แล้วจะได้พบเจอ ดวงชัดอาสีราศีนี้โชคหมายหาวอเอคอรอไรกลายเป็นดีชีวิตต่อดีราวฟ้าหลังฝนราศีเมษเกิดดีระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ลบสิบห้า พฤษภาคมเป็นยังไงบ้างกับชีวิตในช่วงนี้ดูเหนื่อยกับการงานที่ทำอยู่ใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วแหละนะเพราะคุณเป็นพวกประเภทที่ว่ากัดดะเม่ปล่อยไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะคุณกำลังเจอลู่ทางที่ดีช่องทางทำเงิน คุณเลยกัดดะเม่ปล่อยและในไม่ช้านี้ชีวิตแต่คุณจะดีดีขึ้นดีขึ้นทุกวันจากที่แต่ก่อนแทบไม่มีอันจะกินเดี๋ยวนี้พลิกกลับอีกด้านหนึ่งแล้วต่อจากนี้ไปก็ขอให้ใช้ชีวิตต่อเย่อังไม่ประมาณรู้จักเก็บเงิน เก็บทองเผื่ออนาคตไว้ได้เลยเพราะภายในปีหน้าคุณมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านหลังโตกันเลยทีเดียวถ้าเออานะแล้วดีขอให้แอร์ชอไร้สิ่งดีเก็บไว้ขอให้ตรงตามคำทำนายสาธุกิดีผลด้วยเถิดราศีธนูเกิดดีระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ลบสิบห้า มกราคม จากสิบปีที่ผ่านมาชีวิตเหนื่อยล้าเหลือเกินเจอกับความลำบากมามาโขครอบครัวย่ำแอย่ายไปไหนนี้เป็นสินมากถึงขั้นขายบ้านขายรถหอนี้เจ้าไหวนี้และแน่นอนว่าปัญหาอาครอกครัวตามมาเกิดดีการทะลอ บอกกันใหญ่โตแต่ท้ายที่สุดแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีนี้ที่ผ่านมาชีวิตผลิกผันหนึ่งวงชะตาเปลี่ยนเพราะความคิดของคุณดีขึ้นมองเห็นอนาคตโชคดีแล้วที่ได้เจอคนดีคนที่ช่วยเหลือจากนี้ไปชีวิตจะประสายใบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่อายุช่วง สามสิบถึงห้าสิบห้า ปีถ้าเออานะแล้วดีขอให้แอร์ชอไร้สิ่งดีเก็บไว้ขอให้ตรงตามคำทำนายสาธุกิดีผลด้วยเถิดราศีสิงห์เกิดดีระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ลบสิบห้า กันยายน อะไรที่เหนื่อยใน สองสาม ปีก่อนให้ทิ้งไว้ สู้สุดใจจากนี้เป็นต้นไปเกิดดีเป็นคนไอแย่ยอมโพทำให้เต็มที่เวลาทำงานรักให้เต็มที่ดูแลคนรักให้ดีถ้ามีเข้ามาไอเย่ อ้างน้อยถึงวันจากลานั่นแปลว่าเราทำดีที่สุดแล้วตอนนี้การเริ่มต้นใหม่เกิดดีขึ้นอเยท้อชีวิตแต่คนการเปลี่ยนแปลงมีเสมอการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมถ้าเหมือนเดิมนั่นคือคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงถ้า เอ อาร์ นะแล้วดีขอให้แอร์ชอไร้สิ่งดีเก็บไว้ขอให้ตรงตามคำทำนายสาธุกิดีผลด้วยเถิดราศีเมถุนเจอดีระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ลบสิบห้า กรกฎาคม จากที่เคยล้มเหลวล่มจมจากเมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมามันเป็นช่วงโชคชัดอาชีวิตต่อที่แอร์ย่ายมากต้องนอนไร้อเงโฮไม่มีใครเข้าใจชีวิตต่อที่เป็นอยู่เพราะเราทำอะไรซ้ำทำแบบเดิมนั่นเองถ้าเรายังทำตัวแบบเดิม อยู่ในที่เดิมจะทำธุรกิจไม่กล้าลงทุนบ่อยอากมีคู่แต่กลัวความรักความคิดเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลยอดีตก็คืออดีตชีวิตเราถอยอากอได้อะไรก็ทำอันนั้นตั้งใจทำให้เราทุกอเย่อังไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองไม่ดี ไม่มีใครมาหาให้เรากินรักและเคอารอเพกนะที่ให้การช่วยเหลือห้ามนรคุณห้ามลืมบุญคุณทุกอเย่อังจะดีต่อจากนี้ไปสองเดือนชีวิตจะเปลี่ยนเป็นคนที่มีเงินมีทองมากโขกันเลยทีเดียวถ้าเออานะแล้วดีขอให้แอร์ชอ ไร้สิ่งดีเก็บไว้ขอให้ตรงตามคำทำนายสาธุกิดีผลด้วยเถิด